อ่า เคสที่สองนะ ตั้งแต่สไลด์หน้าเจ็ดสิบ อันนี้ท่านต้องระวังนะ โดยเฉพาะ ถ้าเกิดท่านเนี่ยมีความสามารถในการ ขายหาลูกค้า เป็นตัวแทนของต่างประเทศ นะ อันนี้เป็นเคสจริงที่เกิดขึ้นครับ แล้วน่าสงสารบุคคลคนนี้มากเลย นะ คือ ไม่ได้มีเจตนาทุจริตหรือทำอะไรไม่ชอบเลยครับ ตรงไปตรงมา แต่ว่าเขาโชคร้าย ท้ายที่สุดเนี่ย ต้องมา หมดสภาพโดยภาษีอากรครับ ท่านดูครับ ข้อเท็จจริงเป็นยังไง นี่ฮะ ผมตั้งชื่อว่านางสาวนอ นะ บริษัทจีนครับ นี่เป็นบริษัทจีน บริษัท A เป็นบริษัทจีนนะ ทีนี้บริษัทจีนเนี่ยต้องการที่จะเอาสินค้า Product ของเขาเนี่ย มาขยายตลาดในประเทศไทย แต่ก็ยังไม่ถึงขนาดมาตั้งสาขาหรือตั้งบริษัทลูกตั้งอะไรนะ เขาก็ชิมลางโดยการ ให้มีตัวแทนก่อน คือใครที่มีความสามารถในการเป็นตัวแทน อ่าก็ไปแนะนำลูกค้าในประเทศนะครับ ก็มีนางสาวนอครับ เป็นตัวแทนของบริษัท A นางสาวนอก็นำ Product ของบริษัท A ไปแนะนำกับลูกค้าในประเทศ นะ ว่าลักษณะสินค้าเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้สนใจหรือเปล่า อ้าวเขาสนใจพอเขาสนใจแล้วยังไงครับ ลูกค้า กับบริษัท A ก็ติดต่อกันเลย นำสินค้าเข้ามาไอ้ส่วนพิธีการทางศุลกากรซื้อขายกันโดยราคา เอฟ โอ บี ซี ไอ เอฟ อะไรต่างๆอันนั้นเป็นขั้นตอนนะ แต่เอาละมาถึงตัวนางสาวนอเนี่ยนางสาวนอก็ได้ค่าตอบแทนคือคอมมิชชั่น ผมยกตัวอย่างตัวเลขกลมๆนะ ทำยอดขายได้ร้อยล้าน ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็ได้เงินสิบล้าน จากการไปแนะนำลูกค้า คือได้ค่าคอมสิบล้าน นะ พอได้ค่าคอมสิบล้าน ทีนี้มาดู ภาษีของนางสาวนอครับ ก็เหมือนคล้ายๆกับเมื่อกี้แหละ อ่าเป็นเงินได้พึงประเมินเป็นเงินได้พึงประเมินที่เกิดจากหน้าที่งานหรือกิจการที่ทำในประเทศไทยเข้ามาตราสามสิบเก้าเข้ามาตราสี่สิบเอ็ด เป็นเงินได้พึงประเมินประเภทไหน การเป็นตัวแทนได้คอมมิชชั่นเป็นเงินได้สี่สิบวงเล็บสองครับ อ่า สี่สิบวงเล็บสองหักค่าใช้จ่ายยังไงครับนี่ มาตราสี่สิบสองทวีครับ ท่านดูนะ ยอด สิบ ล้าน หักค่าใช้จ่ายเป็นการเหมาได้ โอ้โห ตั้งร้อยละห้าสิบนะ ได้ตั้ง ห้า ล้านนะ แต่ไม่เกิน หนึ่งแสนบาท เนี่ยเวลาเขียนกฎหมาย ผมว่าไม่รู้ มันยังไง เหมือนกับหลอกให้เราดีใจก่อน แต่มาขมวดตอนท้าย เห็นไหม ตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ไม่เกิน หนึ่งแสน เพราะฉะนั้นเงินได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายคือ เก้าล้านเก้าแสน ของนางสาวนอนะ หลังจากนั้นนางสาวนอก็ไปหักลดหย่อนตามมาตรา สี่สิบเจ็ด เอาละจะเอาประกันชีวิตจะเอาดอกเบี้ยเงินกู้ผ่อนซื้อบ้านอะไรต่างๆ หักมันหมดทุกอย่าง ซื้อกองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ อะไรต่างๆ หมดทุกอย่าง อ่ะก็หักไป และหลังจากนั้นมาตรา สี่สิบแปด ก็เป็นเงินได้สุทธิ แล้วก็คำนวณภาษี อ่ะก็ที่ผมยกตัวอย่างง่ายๆว่าถ้า เงินได้ สิบ ล้านเนี่ย โดยเฉพาะถ้าเป็นวงเล็บหนึ่งวงเล็บสองเนี่ยก็เสียภาษีประมาณเกือบๆสามล้าน ก็เสียภาษีเรียบร้อย นางสาวนอก็เสียภาษีเรียบร้อยครับ สบายใจแล้ว มีเงินเหลือจากเสียภาษีประมาณ เจ็ด ล้าน ก็ทีนี้ก็เป็นเงินได้หลังจากเสียภาษี ก็ ก็เรียกว่ามีอำนาจบริโภคที่แท้จริง อำนาจบริโภคสุทธิ ใช่ไหม เพราะว่าอำนาจในการบริโภคส่วนหนึ่งไปที่รัฐแล้วนะ คือภาษีมันเป็นหลักเศรษฐศาสตร์ครับ เพราะนักกฎหมายภาษีต้องเข้าใจหลักเศรษฐศาสตร์ครับ ถึงจะเข้าถึง ผมตอนไปเรียนอยู่ต่างประเทศ โอ้โห ถูกบังคับให้เรียนเศรษฐศาสตร์ แทบตายนะ เพราะส่วนใหญ่เราเรียนกฎหมายนะครับ มันก็อ่อนอยู่แล้วเรื่องพวกนี้ เลขอะไรต่างๆนะ พวกที่เลือกเรียนกฎหมายว่าอ่อนเลข อ่อนภาษาอังกฤษ สองอย่างนะ เลยเรียนกฎหมายนะ เลยเป็นปมด้อยทั้งสองอย่าง ผมไปเรียนนะ ผมแทบตายนะ เอาชีวิตแทบไม่รอดนะ ตอนแรก ไปเรียนเศรษฐศาสตร์นะ เรียนไมโครแมคโคร แล้วต้องนั่งคำนวณตัวเลข โอ้ย อะไรก็ไม่รู้ Data Analysis นะ ท่านลองนึกภาพนะ และแถมภาษาอังกฤษก็ใช่ว่าจะดี อย่าคิดว่า โอ้ย สอบ โทเฟิล ได้ถึงระดับนั้นแล้ว ไปถึงมันจะเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะ เพราะของจริงกับไอ้ของที่สอบไปมันคนละเรื่องนะ นะ พอถึงเวลา โอ้โห คิดว่า โอ้โห ได้ โทเฟิล หกร้อย กว่า แอพพลายได้มหาลัยระดับท็อปมา แต่พอไปถึงช็อกครับ นั่นแหละ แต่ว่าก็สักพักหนึ่งครับ พอปรับตัวได้มันก็โอเค แล้วผมก็เห็นคุณค่าของมันเลยนะครับ ที่ถูกบังคับให้เรียนเศรษฐศาสตร์ เรียนบัญชี โอ้โห เพราะว่าหลักภาษีก็คือ เศรษฐศาสตร์เอามาเขียนกฎหมาย กับบัญชีครับ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นนักกฎหมายแบบเพียวๆตามตัวอักษรผมบอกได้เลยไม่มีทางที่จะมีประสิทธิภาพครับเป็นนักกฎหมายภาษีเพราะ จริงๆแล้วกฎหมายนะฮะเนี่ย พวกเราหลายท่านก็เป็นนักกฎหมายนะผมพูดได้เลยว่า กฎหมายจากประสบการณ์ของผมเนี่ย นะ กฎหมายไม่ใช่ศาสตร์ที่เป็นอิสระ แต่มันคือผลผลิตของศาสตร์อื่น มันแล้วแต่ว่าเป็นกฎหมายอะไร กฎหมายการแพทย์ก็เอาเรื่องแพทย์มาเขียนกฎหมายบัญชีก็เอาเรื่องบัญชีมาเขียน กฎหมายภาษีก็เอาหลักเศรษฐศาสตร์หลักบัญชีมาเขียน เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นครับ ความเข้าใจกับความเข้าถึงนี่มันคนละเรื่องกันนะ คุณเข้าใจเพราะมันเป็นภาษาไทยใช่อ่านได้ แต่คุณเข้าถึงมันหรือเปล่า นั่นแหละครับ ก็เราเป็นนักกฎหมายถึงบอกว่าต้องศึกษาเรื่องเจตนารมณ์ไง เพราะเวลาเขาเขียนออกมามันมาจากเบื้องหลังคือศาสตร์เหล่านี้ครับ เนี่ย โอเคครับทีนี้นางสาวนางสาวนอเนี่ย ก็เสียภาษีไปแล้ว สามล้านน่าจะสบายใจแล้วเจ็ดล้าน จะไปซื้อคอนโดซื้ออะไรนะซื้อรถมาขับ เวลาผ่านไประยะหนึ่งหลังจากที่เขาเสียภาษีแล้วใช่ไหม เวลาผ่านไปประมาณสี่ปีกว่า นี่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนะ แต่ผมขอปกปิด นะ ชื่อจริงเพราะไม่ได้มันจะขัดต่อในเรื่องของข้อมูลส่วนบุคคลทีนี้ <coughs> ก็ พออยู่มาวันหนึ่ง กรมสรรพากรเนี่ยเขาก็ทำหน้าที่ของเขาปกตินะครับ เขาก็ไปตรวจห้างร้านปกติของเขาอะนะ ทีนี้ ความโชคดีของนางสาวนอ คือกรมสรรพากรก็ไปตรวจ ไอ้บริษัทลูกค้าตรงเนี้ย ซึ่งมันมีอยู่หลายรายใช่ไหมครับที่ซื้อสินค้าบริษัทเอเขาไปตรวจ ตรงเนี้ย แล้วก็ ข้อเท็จจริงมันก็ปรากฏในเอกสารของบริษัทลูกค้านี่ว่า นางสาวนอเป็นผู้ทำการติดต่อ กับบริษัทนี้เพื่อให้ซื้อสินค้าจากบริษัทเอ อ่า ข้อเท็จจริงก็ปรากฏขึ้นมาครับว่า ก็มันก็คือความจริงนั่นแหละก็คือนางสาวนอเป็นคนติดต่อลูกค้าแล้วไปที่บริษัทเอแต่ตอนที่เขาเสียภาษีก็เสียภาษีในนามเงินได้ของเขาคือเนี่ย สิบล้านบาทที่ได้จากคอมมิชชั่น ทีนี้ท่านดูสิครับว่ามาตรานี้มันน่ากลัวไหม เนี่ยอยู่ในกฎหมายไทยเรานะ บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลซึ่งตั้งขึ้นตามกฎหมายต่างประเทศนี่คือบริษัทจีน มีลูกจ้าง มีผู้ทำการแทนหรือผู้ทำการติดต่อ ในการประกอบกิจการในประเทศไทย แล้วก็ลูกจ้างผู้ทำการแทนผู้ทำการติดต่อนั้นน่ะ เป็นเหตุให้บริษัทจีนได้รับเงินได้หรือผลกำไรในประเทศไทย เวลาอ่านกฎหมายท่านพอคำว่าให้ถือว่าเนี่ยอันนี้สิ่งที่น่ากลัวที่สุด คือให้ถือแสดงว่ามันไม่ใช่ความจริง พอให้ถือแล้ว คือกฎหมายบทสันนิษฐานเด็ดขาดไงว่าให้ถือไง เพราะให้ถือว่า นี่ให้ถือว่าอันแรกนะ บริษัทหรือห้างส่วนนิติบุคคลนั้นประกอบกิจการในประเทศไทย ความจริงคือไม่ได้ประกอบนะ เพราะอยู่ที่ประเทศจีน แต่พอมีนางสาวนออยู่ในประเทศไทย ให้ถือว่าประกอบ และ ให้ถือว่าอันที่สองอันนี้มาถึงนางสาวนอแล้วครับ ให้ถือว่าบุคคลเป็นลูกจ้างผู้ทำการแทนผู้ทำการติดต่อเช่นว่านั้น แล้วย้ำอีกนะ ไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคล คนที่เป็นตัวแทนนะ คนที่เป็นผู้ทำการติดต่อ ไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคล เป็นตัวแทน สรุปก็คือให้ถือว่าบริษัทจีนประกอบการในประเทศไทย และให้ถือว่านางสาวนอเป็นตัวแทน อ่า คราวนี้ เนี่ยท่านดูเขาเขียนกฎหมายเนี่ย คือนักกฎหมายสมัยก่อนเนี่ยตั้งแต่ ท่านประยาอะไรต่างๆนะ ผมชอบมากนะ ผมอ่านกฎหมายเก่าๆเนี่ย คือถ้อยคำที่เขาใช้อ่านแล้วเพลินน่ะนะฮะ แต่ว่ามีเบื้องหลังหมดนะครับ นี่ไม่ใช่เขียนขึ้นเอง ไม่ใช่ท่านท่านนั่งเขียนตามมโนของท่านนะ มันมาจากหลักภาษีอากรซึ่งเป็นอินเตอร์นะ แล้วก็ และก็บอกหลังจากนั้นนะครับ ให้บุคคลนั้นคือนางสาวนอครับ มีหน้าที่และความรับผิด โอ้โห ย้ำนะ หน้าที่นะ ไม่ใช่หน้าที่อย่างเดียว หน้าที่และความรับผิดนะครับ เห็นไหมครับ ภาษาในทางกฎหมายเนี่ย มันยิ่งหนักไง หนักกว่าหน้าที่อีก นะ ในการยื่นรายการและเสียภาษีตามบทบัญญัติในส่วนนี้เกี่ยวกับเงินได้หรือผลกำไรดังกล่าว <coughs> ความหมายของมาตรานี้ก็คือบุคคลธรรมดาที่เป็นตัวแทน นอกจากจะเสียภาษีในฐานะเงินได้บุคคลธรรมดาของคุณเองแล้ว คุณต้องมีหน้าที่เสียภาษีเงินได้นิติบุคคลด้วย
สวยเลย สวย
เห็นไหมครับ แล้วมาตรานี้เราอาจจะกล่าวว่าเป็นเรื่องที่บุคคลธรรมดาแต่ต้องมีหน้าที่เสียภาษีเงินได้นิติบุคคลด้วย เคสมีเยอะครับ ผมมีเยอะเลย คำพิพากษาศาลฎีกาแต่ว่า ในภาคปฏิบัติท่านอาจจะไม่ได้เห็นมาก่อน ท่านมาอบรมท่านถึงจะเห็น แต่ผมบอกได้เลยนะ ขณะนี้เนี่ยมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยในประเทศเนี่ยที่เปิดสาขาภาษีเนี่ย พวกที่เรียนภาษีอากรเนี่ย เด็กรุ่นใหม่เก่งมากนะครับ เด็กที่เรียนสาขาภาษีไม่ว่าจะเป็นที่จุฬาธรรมศาสตร์ รามคำแหง หรือที่ผมสอนอยู่ที่มหาลัยเกษตรศาสตร์ เด็กพวกนี้เป็นมือระดับ โอ้โห ต้องยอมรับเลยนะครับว่าเก่งนะ คือก็พัฒนาก็พัฒนามากกว่าเราอีก ผมเนี่ยจะเป็นคนยอมรับคนรุ่นใหม่ เราเนี่ยมันก็เหมือนคนตกยุค แต่เราสอนสอนเด็กรุ่นใหม่เนี่ย แล้วผมจะเป็นคนที่เปิดกว้างเสมอ บอก ถ้าสิ่งไหนที่คุณเห็นว่าไม่น่าจะใช่คุณโต้แย้งผมได้เลย ผมจะไม่ของขึ้นครับ เป็นอาจารย์ที่ไม่ของขึ้น แต่จะเปิดรับ แล้วเราก็คิด เออใช่เว้ย ของมันถูก เพราะว่าเขาก้าวล้ำนะครับ เขาอยู่ในระบบโซเชียลไอทีเขาค้นข้อมูลอะไรต่างๆ บางทีก็โต้แย้งอาจารย์เนี่ยมันมีเคสของต่างประเทศเป็นอย่างนี้อย่างนี้ อ้าวเราก็ต้องยอมรับเขาอะ แต่ถ้าเราปกปิดบอก ไม่ใช่ โอ๊ยคุณเป็นเด็กเมื่อวานซืน อย่างเงี้ย ผมอ่ะกี่ปีแล้วเนี่ยทำงานในด้านนี้มา คุณจะรู้มากกว่าผมได้ยังไง นี่คือปัญหาของสังคมไทยเราอีกนะ ผมบอกได้เลยเป็นปัญหาใหญ่เลยนะครับ นะ คือปกติไม่ยอมรับว่าตัวเองแคบ คือความจริงก็แคบอยู่แล้ว แคบที่สุดด้วยซ้ำไป แต่ก็อยู่ในวงแคบๆนั่นแหละ ใครเข้ามาก็เหมือนกับน้ำอ่ะเต็มแก้วแล้ว ล้นอย่างเดียวนะ ปัญหาใหญ่ครับนะ คือต้องยอมรับกันบ้างนะ มันถึงจะอยู่กันได้ ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ อ่า ทีนี้นางสาวนอต้องเสียภาษีครับ แล้วเป็นไงครับ การเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลเขาคำนวณภาษีด้วยอะไรครับ จากกำไรสุทธิ อ่ากำไรสุทธิมาจากอะไรครับ ก็คือเหมือนนิติบุคคลน่ะ รายได้ลงบัญชีหักด้วยรายจ่ายเป็นกำไรสุทธิ อ่า แต่นางสาวนอบัญชีของไอ้บริษัทเอไม่มีอ่ะ ทำไง กฎหมายบอกไม่เป็นไร นี่วรรคสองนะ ถ้าบุคคลผู้มีหน้าที่และความรับผิดในการยื่นรายการและเสียภาษี ไม่สามารถจะคำนวณกำไรสุทธิเพื่อเสียภาษีได้ตามบทบัญญัติในส่วนนี้ ก็ไม่อธิบายหรอกว่าและจะทำไงต่อไป เพราะการเขียนกฎหมายต้องเขียนให้มันยากกว่าเดิม ให้นำบทบัญญัติว่าด้วยการประเมินภาษีตาม เจ็ดสิบเอ็ด วงเล็บหนึ่ง มาใช้บังคับโดยอนุโลม คือท่านที่ไม่ใช่นักกฎหมายนะครับ ท่านต้องเข้าใจด้วย ไอ้พวกผมเป็นนักกฎหมายนะ เนี่ย ตอนที่ผมเรียนอยู่ต่างประเทศนะ ก็จะมีอาจารย์ซึ่งเป็นมือโปรด้านภาษีระหว่างประเทศอะ ผมก็ไปคุยกับท่านนะ ผมบอกว่าเนี่ย ผมอ่าน ไอ อาร์ ไอ อาร์ ซี คือ Inter Inter Internal Revenue Code ของ